ONE Championship สมิลลาซันเดลลงครัวปรุงอาหารไทยจานโปรด สมิลลาซันเดลแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ เผยเมนูอาหารไทยจานโปรดที่เธอหลงใหลคือ ข้าวผัด เมนูง่ายๆของคนไทยที่เธอติดใจในรสชาติจนต้องลงทุนลงครัวลงมือหัดทำด้วยตัวเอง นักสู้หญิงจากสวีเดนวัย สิบเก้า ปีใช้ชีวิตในเมืองไทยมานานหลายปีแล้ว ซึ่งนอกจากจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยและมวยไทยแล้วในช่วงยามว่างจากการฝึกซ้อมเธอยังชื่นชอบการทำอาหารไทยเห็นได้จากคลิปในอินสตาแกรมส่วนตัว เอส เอ็ม ไอ แอล แอล เอ เอฟ เอ ไอ อาร์ ที อี เอ็กซ์ โดยเธอเผยถึงกิจกรรมสุดโปรดนี้ว่า ดูคลิป ONE Fight Night สิบสี่ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่สมิลลาซันเดล เวอร์ซัส อลิเซียเฮเลน รอดริเกต การทำอาหารสนุกดีค่ะหนูจะทำอาหารกินเองก็เมื่อมีเวลาว่างและมีนักโภชนาการคอยแนะนำสูตรให้หนูทำเองได้ หนูชอบทำข้าวผัดชอบทำขนมด้วยทำสเต็กก็สนุกค่ะแค่กลับด้านไปมา หนูชอบกินมาก และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมหนูถึงสนุกกับการทำอาหารมาก เพราะหนูจะได้กินเองทั้งหมดหลังทำเสร็จค่ะ ตอนนี้สมิลลาซันเดลคงต้องว่างเว้นจากงานครัวสักพักเพราะกำลังฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อเตรียมตัวสำหรับการป้องกันบัลลังก์หนที่สอง โดยจะต้องเจอกับนาตาเลียดีอัชโควาผู้ท้าชิงจากรัสเซียที่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นใน ONE ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสอง ในวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ต้องลุ้นกันว่าเข็มขัดจะเปลี่ยนมือหรือไม่ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา เจ็ดนาฬิการรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม สิบนาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช